สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลบ้านมะนาวหวานอำเภอพนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ เห็นข้างหลังไหมสวยมาก แต่ที่ที่เราจะพาไปเนี่ยสวยกว่านี้อีกนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สอง
นี่เป็นที่ดินนะคะที่มีพื้นที่สำหรับทำการเกษตรเพาะปลูกอะไรก็ได้ผลผลิตดี เพราะว่ามีดินดีไม่ต้องห่วงความแห้งแล้งเลยค่ะ
สาม
นอกจากจะมีพื้นที่ทำการเกษตรแล้ว เรายังมีบ่อปลาที่ขุดไว้ให้เลี้ยงปลา แล้วก็ทำรายได้ได้มากมายเลย
สอง
อย่างที่บอกนะคะ ดินตรงนี้เขาดีน้ำก็ดี สังเกตง่ายๆจากต้นมะละกอของเรานะคะ ที่มีผลผลิตงอกงามมากมาย หรือพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถทำพืชผักสวนครัวต่างๆ ได้มากมายค่ะ
ไป
นี่แค่บางส่วนนะคะที่เราพามาชม ที่ดินที่นี่เนี่ยเกือบ 20 ไร่เลย เดินเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ใครที่อยากจะรับชมคลิปเต็มได้ที่ช่อง 289 Lady Channel นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ